โอเคครับสวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดักมองนะทุกคนซื้อมองมาเมื่อวันก่อนตอนไปซื้อนมลูกนะครับ แวะก็เลยซื้อมานี่นะครับ เป็นการใส่มองครั้งแรกในชีวิตของผมครับ มีเป็นเจ้าของมองอันแรกในชีวิตเหมือนกันเพราะตั้งแต่เด็กคือใส่ปักเบ็ดอย่างเดียวปักเบ็ดซิดเบ็ดซิดตัวปลาคันไม้ไผ่นะครับ ดังนั้นก็แล้วก็รอปลาไหล แค่นั้นเอง นะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลยว่าแบบนี้คือไม่มีตังค์ตอนเด็กคือบ้านจนครับตอนนี้ก็ยังจนอยู่ <laughs> แต่ตอนเด็กคือไม่มีตังค์ซื้อแบบนี้แล้วก็แหก็ไม่เคยมีของตัวเองครับ ก็อันนี้เป็นอันแรกในชีวิตของผมอันนี้ขนาด 1.5 เซนนะครับข้างในผมไปดู 1.3 มันถี่ไป เอา 1.5 แล้วกันผมว่ากะว่าเอาปลาเท่านิ้วโป้งมืออะไรประมาณเนี้ยผมไม่ได้สนใจปลาใหญ่เลยนะ อยากได้พวกปลาซิวไว้ไปเป็นเหยื่อปักเบ็ดนะครับทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมตรงนี้ผมมาดูครั้งก่อนปลาเล็กเยอะอยู่ มันจะโป้นิ้วโป้มือเนี่ยปลาซิวปลากระดีนะครับ จะปักไว้จะใส่ไว้แค่แป๊บเดียวไม่นานทุกคนประมาณ5 นาที10 นาที ใส่แล้วก็เดินเดินเดินไล่แล้วก็กู้เลย กลับบ้านเลยเพราะว่า <laughs> อย่างที่ผมทราบผมมีลูกน้อยครับต้องดูแลเดี๋ยว อันนี้เสร็จต้องรีบกลับ นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะรอดไหม การใส่มองครั้งแรกของผมอันในหัวในท้ายวะเนี่ย งานเข้าเดี๋ยวนะ เอ้ยอันนี้น่าจะท้ายเนาะมีตุ่ม มีตะตุ่มข้างล่างน่าจะท้ายอันนี้ ทุ่นข้างบนใช่ผมเคยเห็นอยู่ทุ่นอยู่ข้างบนนะ อันนี้ไม่ได้แสดงอะไรนะทุกคนไม่รู้เรื่องจริงนะเพราะว่าผมไม่เคยใส่ไม่เคยมีเป็นของตัวเอง อ่ะ นั่นไง มันต้องมีหลักด้วยเดี๋ยวผมไปตัดหลักก่อนตัดกิ่งก่อน มันต้องมีไอ้ที่ปักเนาะ ใช้สัก3 อันละกันโอเคแป๊บนึงทุกคน เรียบร้อยครับทุกคนได้ไม้มาแล้ว โอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่า จะมีปลาติดบ้างไหมนะครับ เน้นพวกปลาเล็กปลาซิวเนี่ยครับ น่าจะพอได้อยู่นะฮะ ไปเดี๋ยวรออีกสัก5 นาที10 นาทีครับไป สวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับผจญภัยบ้านนอกวันนี้พามา กู้ปลาที่ดักมองไว้นะครับ นี่ ดักไว้เมื่อวานนี้ครั้งแรกว่าจะดักไว้10 นาที เฮ้ยปลายังไม่ติดนะผมยังไม่มีประสบการณ์ไงเอ๊ะดักไว้คืนนึงดีกว่า เพราะว่า จะได้เอาส่วนปลาส่วนหนึ่งไปปักเบ็ดตอนเย็นด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปประกอบอาหารนะครับ ก่อนไปดูปลามาดูบรรยากาศครับตอนเช้าๆเมื่อคืนฝนตกหนัก แต่ว่าก็ ตกไม่นานเท่าไหร่ทุกคนเพราะพอได้อยู่ บรรยากาศ ปลาติดขึ้นนะทุกคนโอ้โห หายใจเต็มปอดครับทุกคนใครเห็นคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยว ผมจะพาลงไปดูก่อนว่าปลาติดไหมจะยกขึ้นดูก่อนนะครับเดี๋ยว จะเอากล้องมาตั้งไว้อีกทีหนึ่ง ไปดูก่อนว่าปลาติดดีขนาดไหนไป โอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบเลยทุกคน โอเค มาเช้า6 โมงครับ <laughs> เคยแต่มากู้เบ็ด ไม่ได้มากู้มอง มาดูครับว่าจะพอได้ไหม แต่ปลาใหญ่เยอะนะครับดูครับ ปลาลูกคอกก็เยอะปลาใหญ่ก็เยอะครับ แทน มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ โอ้ได้อยู่นะ ปลาขาวล้วนๆนวล โอ้ อ้าวหลุดแล้ว ได้อยู่พอได้อยู่ โอ้โหรอยซากโดนกินก็มีครับ แก้วทุกคนแก้วแก้ว อ้าวหลุดอีกแล้ว ยังไม่หลุดครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แจ๋วแจ๋วทุกคนแจ๋ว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  ไม่ถึงกับติดดีอะไรมาก แต่ก็พอเนี่ยพอได้หมกใบตองครับ ปลาเป็นมองขนาด 1.5 นะครับไม่ใช่มองใหญ่นะครับ ผมไม่ได้เอาปัก ใส่เอาปลาใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลาที่ติดก็จะเป็นเนี่ยไซส์นี่นะครับ ไซส์เล็กๆจะพอใส่เบ็ดไหมเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะไม่เป็นไรได้อันนี้ก็ยังดี ยังไงเดี๋ยว คืนนี้จับเขียดเอาครับฝนตกแล้วจับเขียดได้อยู่ โอเคควร โทรศัพท์ไปเก็บก่อน โอ้โห ปลาขึ้นครับ อุ้ยมีตะลุ่นเท่าแขนเนี่ยทุกคนไซโลก็มีครับ ในบ่อนี้ฮะ ปีที่แล้วนี่น้ำไม่แห้งนะครับ น้ำกำลังจะแห้งฝนตกมาก่อน ปลาก็เลยเยอะครับ แล้วไม่ออกทุ่งนาแล้วอยู่ในเนี้ย แล้วปลาบ่อแบบเนี้ยกินเบ็ดยากยากทุกคน ดักยากมากเลย อาหารมันเยอะครับเนี่ยปลาแบบนี้เยอะ เขาก็เลยไม่ง้อครับ โอเค ตั้งกล้อง โอเคทุกคนตอนนี้เสร็จแล้วครับ ก็ได้มาพอต้มนะทุกคน ถ้าจะเอาไปต้มก็ได้อยู่ ถ้าจะไปหมกใบตองก็ได้อีกนะครับ หลายเมนูอยู่ ขอกู้มองหน่อยครับ กู้มองก่อน นี่ครับทุกคน ปลาที่ได้วันนี้ครับ พอได้ต้มอยู่นะถ้าจะต้มนะได้อยู่ได้ซดน้ำอยู่ครับ หรือจะเอาไปหมกใบตอง ก็แจ๋วอีกเมนูหนึ่งนะทุกคน โอ้ยอร่อยน่าดูแน่นอน ชอบทั้งสองเมนูเลยครับจะต้มจะแกงจะอะไรก็ได้ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดักมองนะครับนี่ นะฮะดักมองก็ได้ปลามา เต็มตู้ถัง <laughs> พอได้ต้มทุกคนเอาไปต้มเอาไป ปิ้งย่างก็อร่อยครับแล้วก็ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนนะครับนี่ก็ ไปลงน้ำแต่เช้าหนาวเหลือเกินทุกคนจะต้องกลับไปอาบน้ำอีกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับคน กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับว่าผมจะอัพคลิปอะไรนะฮะ จะผจญพาไปผจญภัยเกี่ยวกับอะไรนะครับ ส่วนปลาซิวนี้คิดว่าไม่น่าจะไปเป็นเหยื่อได้เพราะว่า ไม่พอนะเอาทำกินดีกว่านะครับมันจะมีตรงหนองนู่นคลิปที่แล้วผมให้ดูอ่ะ ปรับไปที่มีหนองเล็กๆนะถ้ามีสวิงนะวัดได้แน่นอนเลย เดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อน ผมไม่มีสวิงแต่ก็มีมุ้งเก่าหรืออะไรเนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยทุกคน เราไม้วงกลมแล้วก็ถักๆอ้อมกันแล้วก็ กวาดขึ้นเลยโอ้โหนั่นได้แน่นอนโอเคทุกคนเดี๋ยวไงถ้าเกิดผมหาได้เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูเอาไปเป็นเหยื่อปลาครับ ก็อยากได้เป็นเหยื่อปลาบ้างนะฮะ เหยื่อเขียดอะไรนี้ก็ต้องเดินจับอีกเหนื่อยอีกนานอีก ใช้เวลาอีกครับ เนาะถ้าเกิดเหยื่อปลานี่คือไปปักสิทธิ์ได้เลยรอกู้เบ็ดตอนเช้าอย่างเดียวนะครับไปเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับ ผมทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เอาแล้วครับปลาที่เราได้มานะครับนี่ คุณแม่จะกัดต้มให้แล้วนะครับนี่ต้องมีน้ำพริกเสียดายไม่มีผักทุกคน ไม่มีเวลาหา ตอนนี้9 โมงแล้วนะครับข้าวเช้าทุกคน ขาดไม่ได้เลยพริกผง เราต้องใส่พริกผงด้วย จัดหนักจัดหนักครับ เสียดายไม่มีผัก ไม่มีเวลาครับไม่หาทุกคน เดี๋ยวว่างต้องไปหาผักไว้จิ้มนะ ขอสดก่อน สุดยอด อร่อย ขมอำลำ ช่วงที่กินข้าวก็อุ่นข้าวน้ำปังด้วยครับ โอ้ ยอด ปลากระดูกจะเยอะหน่อยครับแต่กระดูกอ่อนเคี้ยวเลยทุกคน โอ้ เผ็ด แต่อร่อยครับใส่พริกผงเยอะไปหน่อย สุดยอดครับ แจ๋ว ครบสูตร อร่อยจริงครับลองทำดูลองไปหาดูครับ เอามาต้ม ต้มเสร็จก็ ใส่พริกผงโอ้โห อร่อยอย่างนี้เลย ว้าว ไง ไป เจอกันคลิปหน้าครับ